เช้านี้รู้ผลแน่ ศึกไตรภาคแห่งศักดิ์ศรีของคาเนโลกับทางทริปเปิลจีซึ่งเป็นการชกในพิกัดซูเปอร์มิดเดิลเวท หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ ชิงเข็มขัด สี่ สถาบันหลักที่ทางคาเนโลครองแชมป์อยู่ โดยล่าสุดก่อนการชกได้มีการชั่งน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับทางคาเนโลชั่งได้ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่ ปอนด์ ส่วนทางโกลอฟกินชั่งได้ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปด ปอนด์ สำหรับสิ่งที่เป็นที่น่าสนใจในไฟต์นี้นั่นก็คือ ทางโกลอฟกิน ได้เปลี่ยนน้ำหนักการชกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เขาเริ่มชกมวยสากลอาชีพมาในปีคริสตศักราช สองพันหก และในการชั่งน้ำหนักตัวในครั้งนี้จะเห็นได้ว่าทริปเปิลจีดูสุขภาพดีกว่าการชกในไฟต์ที่ผ่านมากับทางเลียวตะมูราตะที่พิกัด หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา สำหรับทางคาเนโลนั้นไฟต์นี้จะเป็นไฟต์แก้มือของเขา หลังจากที่ไฟต์ล่าสุดได้พ่ายแพ้ต่อดิมิทรีบิวอร์ มันจึงเป็นไฟต์ที่สำคัญเพื่อเรียกความมั่นใจของเขากลับคืนมา สำหรับมวยรายการนี้แฟนมวยชาวไทยสามารถรับชมได้ทางช่อง DAZN ทั้งแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ เริ่มเข้ารายการประมาณ เจ็ดโมงเช้าของเมืองไทยนั่นเอง